สาม เทคนิคเสกความปรารถนาให้เข้ามาในชีวิตนะคะ ข้อที่หนึ่งนั้นก็คือนะคะ คุณจะต้องอนุญาตนะคะ อนุญาตให้ความมั่งคั่งไหลมาเทมาสู่ฉัน อนุญาตให้ฉันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อนุญาตให้ลูกค้ามหาเศรษฐี ผู้คนดีๆมากมายเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนฉันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราเป็นคนอนุญาต สิ่งเหล่านั้นจึงจะเข้ามาได้แบบไหลลื่น โดยที่มีแรงต้านน้อยที่สุด ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ ดังนั้นข้อที่หนึ่งก็คือเราจะต้องอนุญาตนะคะ ส่วนเคล็ดลับข้อที่สองนะคะ เทคนิคที่สองนั้นก็คือนะคะ เราจะต้องรู้นะคะ ว่าตัวเรานั้นโคตรคู่ควรกับสิ่งสิ่งนั้น ฉันโคตรคู่ควรกับบ้านห้าล้าน ฉันโคตรคู่ควรกับบ้านสิบล้าน หรือร้อยล้านพันล้านใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่เราปรารถนา เพราะอะไร เพราะเราจะต้องนะคะ ทำคลื่นความสั่นสะเทือน vibration หรือ vibration นั่นเองนะคะ เพื่อให้มันเข้าคู่จับคู่กับสิ่งที่เราปรารถนานะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กตัวน้อย ถ้าเรารู้สึกว่าเราเราไม่คู่ควร เราจะไม่ได้รับสิ่งนั้นนะคะ เคล็ดลับข้อนี้คือสำคัญมากๆ ข้อที่สองนั้นคือคุณจะต้องคู่ควรคิดว่า ตัวคุณนั้นคู่ควรนะคะ อนุญาตคู่ควร และข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้ นั่นก็คือนะคะ คุณจะต้องขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ใดๆก็แล้วแต่เมื่อเราได้รับสิ่งของหรือมีคนนำของมาให้ อะไรก็แล้วแต่เราต้องขอบคุณอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคือเราขอบคุณล่วงหน้าไปเลย เพื่อเสกความปรารถนาให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไปเลยว่า ขอบคุณบ้านบ้านราคาสิบล้านร้อยล้านพันล้าน ขอบคุณเงินสดๆนอนในบัญชีร้อยล้านใดๆก็แล้วแต่ที่เราปรารถนาต้องการ ขอบคุณไปเลยล่วงหน้านะคะ ทำคลื่น vibration ให้มันควบคู่ ให้มันเข้ากันกับสิ่งสิ่งนั้นที่เราปรารถนานะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันสามข้อนั่นก็คือเนาะ อนุญาตตัวเราเองและรู้สึกว่าตัวเรานั้นโคตรคู่ควร และขอบคุณล่วงหน้าไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ มีเคล็ดลับมาฝากสามเทคนิคลองเอาไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลย วันนี้มาแบ่งปันสิ่งดีๆ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันออกไปได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย